เสียงปรบมือสักครั้งให้กับพระเอกผู้นำทีมงานครับนพรัตน์ไม้หอม
พ่อจะมาแล้ว
และนางเอกหน้าหอมแก้มน้องแอมปริยาดาราเทิดพร
จอมเอ๋ย เอ๋ยจอมกษัตริย์ เอ๋ย เมืองพม่า เสด็จออก เอ๋ยตรงเวลา เอ๋ย ในครานี้ เอ๋ยเสด็จออก ตรงเวลา เอ๋ย ในครานี้
ศิลปะศิลปินบนถิ่นไทย
ครับผม
เขาว่าศิลปินนั้นเกิดขึ้นมากมายแต่ศิลปะของไทยกำลังจะน้อยลง ฝากไว้ด้วยเชื่อเชียร์ครับพระเอกผู้สร้างสรรค์ผลงานดีมีคุณภาพอีกหนึ่งท่าน
ครับผม
พระเอกนพรัตน์ไม้หอม ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอีกหนึ่งท่านครับ ถึงแม้ว่าท่านจะมีพระเอกในดวงใจอยู่แล้ว
ครับผม
ก็ฝากทีมงานไม้หอมไว้เป็นลูกเป็นหลานอีกสักหนึ่งคณะเถิดครับ
ปู่พ่อรำสวยจังเลย
ปู่เป็นคนสอนให้
นี่ที่เพชรบุรียังรำกันไม่พออีกเหรอ
มาแล้ว
เราต้องตามมาลำถึงนี่
นี่รำถึงอยุธยาเชียวนะ
นี่แหละพระเอกเขาว่าพระเอกดังก็ต้องร้องสุดคำลำสุดแขน
ถูกต้อง
กูเห็นเหนื่อยตั้งแต่ลำควานแล้ว
วันนี้มาสีส้มเลยนะ
สีส้ม
ส้มมาก
ไอ้นั่นเขาโยกอะไรอีกอะ
เด็กปัญญาอ่อนอย่าไปสนใจ
อ๋อเขาอยากลำ
อย่าว่าหลานกูนะ
ก็หน้าของฉันไม่อย่างเงี้ย
ดูหน้ากูดิ ขอโทษนะจ๊ะ
สิแม่ หัวหน้าครับรับรางวัลด้านซ้ายด้วย
รับด้านซ้ายด้วยครับ
แล้วก็พี่แอม
ลูกรักของพ่อ อ้าว
เอาแล้วไปนั่งไหว้ใคร
ท่านพี่ไหว้ใครไปคะ
พระบิดาที่คุณอยู่นู่น
อ๋อ เตียงมันเต็มไงลูก
ถวายบังคมเสด็จพ่อเสด็จแม่ด้วยไหมคะ
ไอ้นี่เขาลูกพม่าปะเนี่ย
อย่าไปไกลๆรำคาญ
อย่าพากหลานกูดิ
ถวายบังคมเสด็จแม่พระยาค่ะ เป็นอย่างไรบ้าง เจ้า
คนมา
ผมฉันไม่เป็นเช่นไรหรอกเพคะ แล้วพี่ไม่ถามผมฉันเลยอ่ะ
ไม่มี เจ้าเป็นอย่างไรบ้าง
ผมฉันสบายดีเพคะ
เอายังไงมึงออกมายืนคุยกันสองคนเหรอ
เห็นเขากำลังมีความสุข
ใคร ใคร
ใครครับใครครับ
ใครคะพี่หญิงพี่หญิงพี่หญิงนิพาพรกลิ่นพยอม
ผู้หญิงรับรางวัลด้วยเนี่ยเขาให้ไว้เลยเผื่อวันเผาเขาไม่ได้ไป
ใครคะใครใครใครอีกแม่บอกสิใครอีก
พี่หญิงเชิญช่องสองด้วยช่องสอง
หยอกหยอกหยอก
พี่หญิงแมวทองไอ้ก๊อฟ
อ้าวขู่ด้วยเหรอ
พี่หญิงแมวทองไอ้ก๊อฟ
ขอบคุณมากครับขอบคุณสำหรับรางวัลใจที่มอบให้ใครครับแม่ครับ
แม่เขาบอกมาแบบนี้นะ ใครใครแม่ใคร
เฮ้ยรางวัล
พมินพมินพมิน
เชิญ มีครับผมมีครับ
รู้งี้ว่าถ้ารางวัลดีงี้มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วเฮ้ย
เมื่อกี้กูเห็นนั่งเหงาอยู่เลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
จ้า
ครับผมขอบคุณครับสำหรับรางวัลน้ำใจที่มอบให้นะครับ
จ้า อุ้ยไม่เป็นไรจ้าไม่เป็นไรจ้า
กินข้าวมาหรือยัง
ขอบพระคุณมากนะครับที่มีรางวัลให้กับเพลงพรหมินนะครับแม่ไม่มีสักร้อยให้กับผมเช็ดตีนบ้างเหรอครับ
กินซะอ้วนขนาดนี้ไม่กินดีกว่า แต่ยัง
เอาคุยเจรจา
องค์อธิราช ข้าพเจ้าสมิงพ่อมอนแห่งหงสาวดี ได้รับคำเชิญจากท่าน
ใครใคร
ให้ร่วมทำสงครามกับลานาไทย วันนี้ข้าเลยนำน้องชายของข้าสมิงเลือดฟ้ามาด้วย อยากจะรู้ว่าน้องสาวข้า เมยมณีเป็นยังไงบ้าง
อ้าวท่านพี่ จำท่านพี่ไม่ได้เพคะ
มึงจำท่านพี่ไม่ได้หรือมึงจำเรื่องไม่ได้แอม
ครับ
เออนั่นแหละ
ผู้กำกับบอกให้พูดบ้างเดี๋ยวไม่รู้จักกัน
เจ้าพี่
หากแม้ชาวหงสา พร้อมที่จะร่วมรบกับข้า ก็อย่ามัวช้าอยู่เลย ทหารทุกคนเตรียมทำศึก
รับได้เก้าพระเจ้า
น้องของพี่ทั้งสอง ฝากดูแลเสด็จแม่
เพคะ
ฟังข่าวดีจากพี่อีกไม่นานนัก ส่วนเสด็จพ่อ พาลูกชายมังโปไปด้วย
เดี๋ยวพ่อจะพาไปเองลูก
เรียนรู้การทำศึกสงคราม
ถูกต้องแล้วลูกเอ้ยไม่ต้องห่วง
ครั้นว่าได้เลิก ให้ลั่นของ ประโคมคึก กึกกองทอง สนาม ผู้โลหิต ฟันไม้ ผมน้ำ ทำตามตำรา พี่ชัย หยุด ทับหน้า ทับหลวง ทับหลัง โร ทางตั้งโห กันอึงอุด ทหารโบก ธงทอง กระบี่ครุฑ สั่งให้จุดปืนใหญ่ ได้สัญ ญาณ
ทหารทั้งสี่เหล่าทัพเตรียมตัวให้พร้อม ใครถอยแม้แต่ก้าวตีนกากูจะกดหัวมันด้วยมือของกูเอง
มังปอ มานี่ลูกอย่าไปขวางพ่อเจ้า มาใกล้ๆปู่ดิ
ท่านผู้ชมครับ
ครับผม
ศิลปินย่อมมีศิลปะ
รำอีกแล้วเหรอ
กองขยะมองให้ดีย่อมมีศิลป์ มนุษย์เราไม่เอาศิลปะมาหากิน ก็ไม่มีศิลปินให้ท่านชม
ช่วงนี้ผมกับศิลปินในทีมงานของพวกเราบ้านไม้หอม
ครับผม
รัฐไทยเพื่อนทีมงานครับภูมินไม้หอมและเพชรสมพล
ครับผม ก็ขอบพระคุณนะครับคณะเจ้าภาพ
ครับผม
ขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดพระภิกษุสามเณรทุกรูป
สาธุ
ขอบพระคุณคณะแม่ครัวที่ดูแลให้การต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดี
น้ำพริกเป็นยังไงบ้าง
อร่อยมาก
น้ำพริกปลาร้านะ
สุดยอดครับขอบพระคุณนะครับแกงส้มก็อร่อย
อร่อยทุกอย่าง
ครับผม วันพรุ่งนี้ครับทีมงานนพรัตน์ไม้หอม ทำการแสดงที่วัดพระนอน
จังหวัดอะไรอ่ะ
อำเภอบ้านไผ่บ้านมันจังหวัดหาแดกกันเอาเอง
ก็บอกไปสิว่าไม่มีงาน
พบกันอีกทีวันที่ 13 14 วัดเกาะแก้วเวรุวัน
ครับผม
จังหวัดฉะเชิงเทรา แล้วก็วันที่ 20 ถึง
27
ที่หาดวอนครับจังหวัดชลบุรีนี่ครับชมครับความสวยงามด้านหน้าเวทีจากพระเอกผู้นำทีมงาน
และบัดนี้ องค์พระมหากษัตริย์อธิราชราชา ผู้นำทัพแห่งแผ่นดินพม่า สั่งให้ทหาร ทุกกองทุกเหล่าทัพนั้นกรีธากองทัพขึ้นสู่แผ่นดินลานนาไทย เพื่อต้องการยึดเอาแผ่นดินลานนาไทยเป็นเมืองขึ้น บทบาทการแสดงของพระเอกผู้นำทีมงานพระเอกนพรัตน์ไม้หอม องค์กษัตริย์แห่งหงสาวดีรับบทโดยพระเอกสมพลหอมหวนสาม พระเอกพรหมมินทร์ไม้หอม และองค์พระราชนัดดา รับบทโดยพระเอกฟรีสไตล์น้องไอซ์อนันต์ครับ
กูว่านั่งมอไซค์จะไวกว่าว่ะ
กูก็ว่าอย่างนั้นแหละ
เฮ้ย ระวังนะ
ชื่นชอบผลงานการแสดงติดต่อได้ที่นัมเบอร์โทรศัพท์ 0879144609 สัญญาไม่ต้องทำมัดจำไม่ต้องจ่ายถึงเวลาเดี๋ยวเราไปเล่นกันเอง
ครับผม โอ้โห ขนาดนั้นเชียวเหรอ
19,000ข้าวไม่ต้องเลี้ยง
19,000นี่คณะใคร
ลูกกอล์ฟชวนชม
โอ้โหมีคณะของตัวเอง
ปู
ว่าไง
ศิษย์พ่อลำสวยจังเลยหนูอยากลำแบบนี้
เพราะปู่นี่เป็นคนสอนพ่อเจ้า เดี๋ยวรอให้เจ้าโตอีกนิดนึงเดี๋ ปู่สอนให้หมดเลย มึงทำหน้าเหมือนไหม จริงๆ จริงเหรอสอนให้พ่อเจ้า
ไม่เชื่อหรอก
ปะโถ
ชับหน้าไปรับรางวัลด้วยจ้า เชิญพระองค์ท่านรับสวยสาอากรด้านซ้าย
ชับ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 
เป็นไงดูท่าเดินไปรับรางวัล
เป็นยังไงเพื่อน
นี่ถ้ากู้ธอส.ก็ไม่ผ่านเรามึงเชื่อกูเหอะ
เพราะอะไรอ่ะ
กว่าจะไปถึงสายพอดี
พ่อเดินเท่มาก
ลอยหน้าลอยตาเป็นลำตัดวังเตะเลย
ไปเพื่อน
ไปมังโป
ไปเว้ย
ไปศึกษาสงคราม สงครามมันอันตรายลูกอย่าหาปู่นะ